สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มา SetระบบLive อีกเจ้า เป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้จะเป็นเสื้อผ้ามุสลิมนะครับ อยู่แถวประตูน้ำแล้วก็โอ้ผมไม่ได้มาแถวนี้นานมากๆแล้ว คือแถวประตูน้ำหมายถึงมาเที่ยวนะ คือถ้ามาทำงานก็คือทำงานเสร็จแล้วกลับ พันทิพย์อยู่ตรงนี้นี่พันทิพย์แถวนี้ของขายกันเต็มเลย ไม่ได้เดินนานแล้วอะซอยข้างกรุงทองพลาซ่า น่าจะซอยนี้แหละเพชรบุรีซอย 21 นี่ไงตึกใบหยก บอกว่าเป็น feeling ตลาดนัดมากๆ แล้วทำไมไอ้คันนี้มันมาจอดเบียดตรงนี้แล้วเนี่ย ร้านขายเสื้อผ้าโอ้อยู่ในนี้เหรอ ผมดู map ก่อน <laughs> นี่เดินทางมาเดินทางตาม map อย่างเดียว โอ้เสื้อผ้าเต็มเลยเสื้อผ้าเต็มเลยเสื้อผ้าเต็มเลย น่าจะอยู่กลางซอย นี่ไงเจอแล้วอีฟมุสลิมประตูน้ำขายส่งเสื้อผ้ามุสลิม
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับข้างบนครับพี่
ข้างบนโอ้โห อันนี้ขายทั้งปีขายทั้งส่งเลย
ใช่ครับ นี่ครับพี่
ว้าวทำเป็นสตูไว้เลย สวยงามมาก โอเคครับ เริ่มจากอะไรก่อนดี กล้องก็คือจะยิงเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ background
ครับ
controller อยู่ตรงนี้
ครับ
สิ่งที่ต้องการคือไลฟ์สองกล้องใช่ไหมครับ เป็นแนวตั้ง หรือว่าเอาตั้งเดียว
ถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่ที่ร้านขายเสื้อผ้าเขาใช้ประมาณกี่ตัวคะ
ปกติก็กล้องเดียวครับ
เออกล้องเดียว
อ๋อกล้อง
สองกล้องเนี่ยจะต้องเป็นวัตถุที่ชิ้นที่มัน
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็ก หรือว่าแบบหยิบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราต้องไป ก็ตัวเดียวนั่นแหละ
แล้วแต่ว่าอยากได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มถึงต้องมีสองกล้องหรือเปล่า
อืมตัวเดียวอะค่ะเพราะส่วนมากหนูก็เห็นเขาทำตัวเดียว
ได้ครับ
อันนี้ก็ยังไม่เคยไลฟ์เลย
อ๋อ ยังไม่เคยไลฟ์
ยังด้วยค่ะ
ใช่ ก็คือยัง ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันมีอะไรบ้าง
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังทีละอย่าง อ่ะ คอมพิวเตอร์ โอ้ ผมว่าตัวนี้ไม่น่ารอด i7 Gen 8 รหัส U นี้ผมเคยไปใช้ละไลฟ์ตอนแรกมันจะลื่นๆ สักพักหนึ่ง CPU จะขึ้นไป 100%แล้วจะกระตุก ต้องใช้ตัวใหม่ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน อันเนี้ยที่ต้องการเนี่ยอยากเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น PC ครับ
PC ดีกว่าจริงๆแล้วควร PC ดีกว่า
PC ดีกว่า จะใช้ที่มีอยู่แล้วหรือว่า
ที่มีอยู่แล้วครับ
ที่มีอยู่แล้วงั้นขอดูสเปคหน่อยครับที่มีอยู่แล้ว
ครับได้
ไปดูสเปคคอมก่อน
มันเป็น i3
แล้วยังไงต้องซื้อใหม่ดิถ้าเกิดไอสามไม่ได้
ต้องซื้อใหม่แน่เลย
คือถ้าเป็น i3 Gen ล่าสุดเนี่ยไหว ถ้าเป็น Gen เก่าหน่อยนี่ผมไม่แน่ใจ อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ที่เช็คว่าสเปคไหวไหม เปิด Task Manager ขึ้นมาดูปั๊บ ดู Performance นะครับ อันนี้เป็น i3 Gen 3 เก่ามากไม่น่าไหวครับ
ครับ
แรมมี4จิกเองไม่ไหวครับการ์ดจอไม่มีตัวช่วย stream ไม่รอดครับ
ครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปดูพันทิปถ้าจะเอาตัวใหม่
ครับ อ่ะ กลับขึ้นไปข้างบนต่อ
ไฟอันนี้เราซื้อมาเองอะค่ะพี่แล้วพอดีแสงรู้สึกจะไม่พอมันออกเหลืองๆอะ
เดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้
ลองดูก็ได้
เดี๋ยวผมขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึง
ปรับสอง
สิ่งที่ต้องมีก็คือมีคอมเครื่องหนึ่ง
ครับ
มีขาตั้ง แอร์นี่ปรับลงสักนิดได้ไหมครับ ตอนนี้หัวผมเย็นหมด <laughs> <laughs> เย็นมาก ไมค์ wireless ติดกล้อง สาย HDMI สักเส้นหนึ่ง แล้วก็ต่อเข้ากล่อง Video Capture ปึ๊บ กล่อง Video Capture เสียบเข้าโน้ตบุ๊ก สมมติผมเปิด OBS ขึ้นมา ตอนนี้จะเป็นแนวนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวผม capture ภาพจากกล้องเข้ามาก่อน กล้องตัวนี้มาหักมาครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มันเป็นแนวตั้งละ ผมก็หมุนไอ frame ตัวนี้ หมุนมา 90 องศา ปั๊บ ก็จะเป็นแนวตั้ง ทีนี้ก็คือการจัดมุมละ ตอนนี้อาจจะต้องถอยออกมาอีกนิดนึง โอเค มี space เยอะขึ้นหน่อย มันจะทำงานง่ายหน่อย อาจจะต้องกางให้สูงสุดไปเลย แต่ละที่นี่ความสูงไม่เท่ากัน จัดมุมให้สวย ทีนี้แบบลองไปยืนหน่อยครับ ทีนี้พี่ลองดูภาพหลังจอตรงนี้ก็ได้ครับว่าพอไหมอยากจะให้ซูม crop เข้าไปอีกไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแนวตั้งประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะ crop ปุ๊บอาจจะต้องถอยไกลเข้าไปหน่อยแล้วก็จะ ได้ crop เต็มตัว ขอบด้านซ้ายขวาเนี่ยอาจจะหายไปนะเหลือแค่ตรงกลาง
คือเขาอยากได้เป็นแบบว่าหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ย
ในบางทีที่เราต้องการไลฟ์ตัวที่เราจะ present ตัวเนี้ย อ่ะหลังเบลอร์ได้ แต่ถ้าปกติอะร้านเสื้อผ้าเขาไม่ค่อยเบลอกันนะ
ครับจริงๆปัจจัยหลังเบลอร์เนี่ยมีง่ายๆเลยถ้าทำง่ายๆก็คือ background กับแบบอยู่ห่างกัน เอา เสื้อผ้ามาไว้ข้างหน้ากล้องแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็จะไม่เห็นหลังเบลอสักเท่าไหร่เพราะแค่ตัวเองก็เต็มจอแล้ว สมมุติว่าหน้าผมอยู่ประมาณเนี้ยข้างหลังมันจะเบลอกว่า ประมาณหนึ่งขึ้นอยู่กับเลนส์ด้วย อันนี้เป็นเลนส์ kit ธรรมดา คือบางทีอาจจะต้องเผื่อด้านบนไว้ เพราะจากประสบการณ์ที่ผมไปทำมาคือ เขาจะชอบมีรหัสราคา แล้วก็ตัวหนังสือเลื่อน
ใช่
ครับ
บัญชีอะไรขึ้นอยู่แถวๆข้างบน เดี๋ยวลองไลฟ์กันดู ที่นี่ตรงนี้มีเน็ตไหมครับ
มีครับ
ข้างบนมีเหรอถึงเหรอ
มี Wi-Fi
อีฟมุสลิมแพลตินัม 5G นี่ปะ
เนี่ยครับตัวเราเตอร์มันอยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อถ้าเราเตอร์อยู่นี้ผมแนะนำเน็ตนะครับ
ด้านล่าง
ให้ใช้สายแลน
ครับ
ลากมาเข้าดีกว่า เดี๋ยวไอ้วันที่มาเซตอีกทีกับอุปกรณ์จริงๆ เดี๋ยวผมสอนซ้ำอีกทีได้ไม่มีปัญหา แล้วใครจะเป็นคนคุมตรงนี้ครับเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะ
ผมนะครับ
อ๋อ
คุม
พี่บังใช่ไหมบังดุล
ใช่ครับ
ให้บางคุม
ไม่มีปัญหาไม่ยาก
ครับผมอย่างตัววิ่งอะไรอย่างนี้ทำใน OBS ได้เลยใช่ไหม
ทำได้แบบง่ายๆนะ
ครับ
สมมุติแบบนี้ปุ๊บ อันนี้มันนิ่งๆอยู่
ครับ
ถ้าทำให้วิ่งมันสามารถใส่ฟิลเตอร์เข้าไปได้ เลือกฟิลเตอร์ที่ใส่เป็น scroll ปั๊บ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ว่าจะให้ความเร็วในการวิ่งมันเท่าไหร่ เป็นแบบนี้
แล้วมันจะวนไหมฮะวนกลับมาที่เดิมไหม
วนครับวนวนวน099 มาเหมือนเดิมละแต่ว่า
ครับ
background ตรงนี้มันเห็นไหมครับ มันเป็นสีขาว ถ้าตัวหนังสือสีขาวมันอาจจะเกินๆหน่อย
ครับ
อาจจะต้องไปทำภาพกราฟิกแยก
ค่ะ
อ๋อ
คือพวกโลโก้พวกภาพเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้จะต้องเตรียมแยกไปเลย
อ่าฮะ ค่ะ
เพื่อมาใส่
เป็น background
ก็คือเราต้อง
อาจจะเป็นสีดำธรรมดาเนี่ย insert เข้ามาใส่
สร้างขนาดต้องรู้ขนาดมันไหมคะที่เราจะมาใส่
ครับ
background ข้างหลัง
จริงๆมันเอามาย่อขยายใน
ได้เลย
OBS ได้ สมมุติทำแล้วเราก็ย่อขยายอะไรได้เลยอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ลองไลฟ์ไปดูกด Start Streaming
ลอง test ไมค์ด้วย
ลองไมค์ครับไมค์มี2ตัวคือระดับแรกต้องลองสัญญาณก่อนว่าสัญญาณที่นี่ไมค์ตัวนี้ใช้ได้ไหม ลอง test เสียงดูครับเสียงของผมจะเป็นแบบนี้ test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นร้านขายเสื้อผ้ามุสลิมนะครับอันนี้ไฟที่มีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะไฟนี้ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ก็พอได้ครับแต่ว่ามันตอนนี้คือมันไม่มีไฟเข้าหน้ามันก็เลยจะมืดๆนิดหน่อยข้อดีคือเป็น LED หมดแล้วใช่ไหมไฟไม่กระพริบอันนี้ดี แต่ว่าไฟทางข้างไฟเข้าหน้ายังไม่มี
อืมค่ะ
ตอนนี้หน้าก็เลยจะมืด
ก็คือต้องมีไฟเสริมขึ้นมาเหรอคะ สวัสดีค่ะร้านอีมุสลิมนะคะแฟชั่นขายส่งประตูน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะเข้าสู่ร้านของเรานะคะเป็นผู้นำแฟชั่นเกี่ยวกับมุสลิม
ใช้ได้คือใช้เพิ่มปริมาณแสงได้แต่จะใช้เป็นไฟหลักอะ อยาก
เราต้องใช้อีกกี่ตัวคะ
ใช้ตัวใหญ่กว่านี้ป่ะ สองฝั่งก็ได้ครับสองฝั่งซ้ายขวาเป็น softbox ก็ได้เป้าหมายคือแค่เพิ่มปริมาณแสง
มันต้องสว่างอีก
ถ้าเกิดสว่างอีกก็คือดัน ISO แล้วซึ่ง
ต้อง
มันจะไม่ work แล้วถ้าดัน ISO เนี่ย
อันนี้พี่ว่าโอเคไหมอ่ะ
มันขาดแสงด้านหน้าแค่นั้นแหละครับแสงด้านข้างก็คือโอเค
ใช่
ลองเอาสีเสื้อมาลองหน่อยครับปกติเนี่ยร้านขายเสื้อผ้าจะมีปัญหากับสีมันจะชอบ
เพี้ยนใช่ไหมคะ
มันไม่เชิงเพี้ยนนะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าเกิดเราใช้มือถือมันล็อกอะไรไม่ได้เลยกล้องเนี่ยมันล็อกค่าความมืดความสว่างได้ไม่มีปัญหาแต่เรื่องสีเนี่ยจะต้องล็อกเพิ่มด้วย อย่างเงี้ยต้องเอาไปลองยื่นดูว่าอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ auto white balance ของกล้องอันนี้คือกล้องยังฉลาดอยู่แต่ถ้าเกิดบางครั้งที่ผมเจออย่างเงี้ย อ่ะนี่เลยสีนี้เลยบางทีกล้องมันเข้าใจว่าภาพมันอมฟ้ามันก็จะปรับเติมสีเหลืองให้หน้าก็จะเหลืองดีซ่าน บางครั้ง
จอหนึ่งจะเป็นจอสดใช่ไหมคะคือแบบว่าไม่มี delay ใช่
ไม่ดีเลย
ใช่จอแรกที่จะต่อให้เนี่ยคือเป็นจอของไอ้หน้าจอ OBS นั่นเลย
ค่ะ
ต่อมาให้ส่วนถ้าพี่อ่านคอมเมนต์อ่านในนี้
อืม
เอาอะไรเพิ่มบ้างอย่างแรกก็คือไอตัว stream เนี่ยเป็น PC หรือโน้ตบุ๊กครับที่อยากได้
PC ย้ายไม่ได้
ใช่
ถ้าโน้ตบุ๊กก็เก็บได้ง่ายๆ
โดยอย่างนี้ครับอธิบายก่อนโดยหลักแล้วอะสมมุติจ่ายเท่ากันคอมอะจะแรงกว่าแล้วเสถียรกว่าจ่ายประมาณสมมติประมาณ 30,000 กว่าๆเท่ากันแต่โน้ตบุ๊กมันไม่ได้แรงเท่าหรอกแต่มันก็จะมีสเปคที่เหลือเฟือกับงานเท่านี้อยู่แล้วอย่างเช่นในอย่างของผมเนี่ยแต่ว่าข้อดีคือมันยกไปย้ายไปง่ายแต่คอมมันจะแรงกว่าแค่นั้นเองก็คือเอาไปไลฟ์อย่างเดียวหรือว่าจะไปตัดต่ออะไรเพิ่มด้วยไหมหรือว่าทำอย่างอื่นเพิ่มด้วยไหมครับ
เอาใช้ตัดต่อด้วยครับ
อันนั้นในอนาคต
เพราะทำคลิปเพราะแล้วอันเนี้ยเราลง YouTube ได้อะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเป็นคอมน่าจะ work กว่าย้ายไปถ่ายที่อื่นไปไลฟ์ที่อื่นไหมถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมันย้ายได้
อ๋อไม่เราถ่าย location เดียวครับ
ไม่ไม่น่ามีหรอกเราอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคงั้นประกอบเป็นคอมเนาะไฟ เอา softbox มาดีกว่าคู่หนึ่งประมาณ 4,000 มั้ง ได้สองฝั่ง จะน่าจะได้ไม่มืดเพราะว่าไอ้ข้างหน้านี่มันมืดคำถามต่อไปไลฟ์นานสุดเท่าไหร่
ยังไม่เคยไลฟ์เลยครับ
ยังไม่เคยแล้วก็
อ๋อเหรอยังไม่เคยใช่ไหมโอเค
ใช่ชั่วโมงเดียวว่าจะ
โอเคโอเค
รอดหรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่
ที่ถามเพราะว่ามีบางคนจะไลฟ์ประมาณ 6ชั่วโมง7ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อยากทำก็เลยแบบ อุ้ยถ้าขายดีอย่างนั้นอีฟก็จะไลฟ์มา
คือวางแผนไว้ตั้งนานแล้วว่าจะไลฟ์แต่คือยัง คืออยากให้มันดีอ่ะ
อยากทำให้
โอเค
อยากทำให้มันดีก่อน
ดีเลยอะค่ะไม่อยากทำแล้วแบบมันไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงอันนี้ได้ภาพชัดเสียงดีแน่นอนอันนี้ผมถามไว้เผื่อว่าถ้าเกิดไลฟ์6ชั่วโมงอ่ะแบตมันไม่พอต้องซื้อ2ชุดเอาไว้สลับเปลี่ยนตัวหนึ่งจะใช้ได้ประมาณ3ชั่วโมงไอ้ไมค์ตัวเนี้ย Blink500 เนี่ย
ค่ะ
SD card เอาไหมครับ คือกล้องเนี่ยมันสามารถกดอัดภาพบันทึกลงเนี่ยเอาไปตัดต่อได้
ก็เอามา
หรือจะเอาไปถ่ายงานอย่างอื่นก็ได้หรือจะแค่ไม่เอาเอาไว้แค่ไลฟ์อย่างเดียว
ก็เอามาก็ได้เผื่อไว้
750 บาทฝั่งกล้องมีแค่นี้แหละหมดละ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็คือรอพี่เขา confirm ว่าจะเอาเซตนี้ไหมจะตัดอะไรออกแล้วเดี๋ยวพอ confirm ปุ๊บผมก็สั่งของตามที่ตกลงกันแต่ชอบนะผมไม่เคยได้ยินน่ะเสื้อผ้าแฟชั่นมุสลิมอ่ะซึ่งในระบบ Set Live เนี่ย basic พื้นฐานไม่มีอะไรแต่โดยธุรกิจเนี่ยคือนั่งคุยกับพี่เขาไปสักประมาณนึงอะเริ่มรู้สึกว่ามันเจ๋งดี พี่เขาทำมาประมาณ7ปีอ่ะ7ปีจากปกติก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่แถวประตูน้ำเนี้ยอยู่แล้วแต่ว่ากลายมาเป็นเสื้อผ้ามุสลิมเมื่อไหร่พี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีกลุ่มเป้าหมายอย่างกลุ่มนี้อยู่เยอะมากคนติดตามเพจเนี่ยประมาณแบบ 700,000 กว่าคนหรือ 900,000 กว่าคนผมจำไม่ได้ไปกดติดตามเพจพี่เขาได้นะครับ พอเจอธุรกิจอะไรแปลกใหม่มันรู้สึกว่าอ่ะเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเปิดโลกดีครับพี่ดุลพี่อีฟก็เป็นคนน่ารัก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันวันเซ็ต อ่ะวันนี้ของที่สั่งมาครบหมดแล้วนะครับก็คือให้บังดุลเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งจอ2จอแล้วก็อีกจอหนึ่งให้นางแบบมองเห็นตัวเองนะครับอยู่ตรงนี้ คือของโคตรเยอะเลยนะครับอันนี้ผมประกอบไปเรียบร้อยแล้วนี่อยู่นี่ แต่ว่ายังเหลือการ์ด capture ที่น่าจะไปเอาจากฝั่งบังนะเพราะว่าร้านของมันหมดไม่งั้นผมให้ประกอบเข้ามาละนี่เคสอยู่นี่กล่องเคสแล้วก็จอนะครับแล้วก็อันนี้จอสำหรับคอมอีก2จอไอจอนี้จอหมุนได้ของ Philips อ่ะขนไปหมดนี่ <laughs> เดินยังไงเนี่ย อ่ะถึงแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมรอพี่เขาออกมารับของกองอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวต้องเข้าไปในซอยโน้นเพราะว่ารถมันเข้าไปไม่ได้มันเหมือนเป็นซอยวันเวย์เดี๋ยวรอพี่เขามาขนของก่อน นี่ดีนะของ Zoomcamera ผมสั่งให้เขาไปส่งถึงบ้านพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคอมพิวเตอร์นี่ผมจะต้องเอามาลงโปรแกรมเอามา test นู่นเช็คนู่นเช็คนี่ก่อนนะครับก็เลยต้องขนมาเอง พี่ครับเดี๋ยวผมอาจจะมาอีกวันนะเพราะว่าทางฝั่งอุปกรณ์กล้องอะยังไม่ส่งมา
จริงเหรอ
เขารอไอ้นั่นอะไอ้การ์ด capture 1ใบผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้
อืม
ว่าเอาของยังมาไม่ถึงเหรอ <laughs> นึกว่าจะจบวันนี้แต่เดี๋ยวเขาส่งมาน่าจะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมนัดวันมาอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะยังไงพี่รีบเข้าทางเก้าอี้ผู้สัตว์จะเตรียมของไว้ได้
เดี๋ยวจะพยายามรีบนัด
ไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์สักทีใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพยายามรีบนัดมา เดี๋ยวกลับมาอีกรอบเพราะว่าลืมการ์ด capture ไม่ได้ลืมเขาเรียกว่าของมันหมด แล้วของมันยังมาไม่ถึงแล้วเดี๋ยวของมาได้หมดเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเซตให้พี่เขาอีกรอบครับ กลับมาอีกรอบนะครับหลังจากไปหาการ์ด capture มาได้ช่วงนี้แม่งหายากมากได้ของ AverMedia มา <laughs> ตัวนี้แล้วก็เอาสาย HDMI 10 เมตรมาให้บังด้วยแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบกันมา3รอบแล้ว อันนี้ประกอบไฟไปแล้วเหรอ
ยังเลยครับ อันนี้เดิมครับ
อ๋อยังใช่อันเดิมใช่ไหมอ๋อโอเคนึกว่าแกะเอาแล้วอยู่นี่ใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่าของครบไหม มีอะไรบ้าง ขาตั้ง2อันแล้วก็ holder แล้วก็ตัว softbox 50x70 เซนดีแล้วก็ไฟ LED ให้มาทั้งหมด8ดวง แล้วก็ ไมค์ Saramonic Blink500 ไมค์ไร้สายLumix G95 แล้วก็ memory เอาไว้บันทึกแล้วก็ขาตั้งกล้อง Manfrotto Element Small ขอเวลา 1 ชั่วโมง น่าจะเสร็จ อ่ะจัดเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะสรุปหน้างานให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างคือตรงนี้บอกเลยว่าแสงเยอะมากเพราะว่าอ่ะไฟมี2ดวง softbox นะครับเลือกมาเป็นแบบแนวตั้งเพราะว่าพื้นที่แคบนะครับเราจะได้ใช้พื้นที่แนวตั้งถ้าเป็นแนวนอนเดี๋ยวมันอาจจะแบบชนๆกันหน่อยแล้วก็ มีจอมอนิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Philips สามารถหมุนแนวตั้งได้ ต่อสาย HDMI นะครับ ลากยาว 10 เมตร ไปที่ตัวการ์ด capture นะครับ กล้องตั้งไว้ 1 ตัวนะครับ กล้องเป็น Panasonic Lumix G95 แล้วก็ติดกับเลนส์ 12-60 แล้วก็ไมค์ Saramonic Blink 500 ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ขาตั้ง Manfrotto Small Element Traveler ขาตั้งเล็ก 1 ตัวนะครับ กลางสุดเลย ยกกลางสูงสุดเลยนะครับ แล้วมันก็จะ rotate ลงมานิดนึง เพราะว่าเราจะต้องให้ภาพด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกับว่าเหลือพื้นที่ด้านบนไว้ เพราะว่าทางพ่อค้าแม่ค้าจะได้เอาไปใส่แถบบาร์ราคาอะไรก็ว่านไปนะครับ แต่ไม่หรอกจริงๆแล้วมันจะติดเพดานด้วยแหละเราก็เลยต้องก้มลงนิดนึงแอร์อยู่ตรงนี้นี่ผมชอบมากเลยการที่แอร์อยู่ใกล้ทำให้มันเย็นหัวก็จริงนะครับ แต่ว่ามันทำให้ผ้ามันดูพลิ้วๆตลอดเวลา <laughs> แล้วก็มาที่คอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ หน้าเคสนี่มีไฟ RGB ด้วยนะเนี่ย สวย คอมพิวเตอร์นะครับ จะดูข้างในก็คือเป็น AMD Ryzen 5 3600 นะครับ เมนบอร์ด MSI B450 นะครับ Mortar Max แล้วก็ Corsair 16 GB Vengeance ธรรมดานะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น MSI ตัวนี้น่าจะ1650 Super Gaming X นะครับ แล้วก็การ์ด capture ของ AVerMedia GC570 โดยที่กล้องเนี่ยต่อสาย Micro HDMI นะครับ แปลงออกมา แล้วก็ต่อผ่าน HDMI เนี่ยตัวเนี้ย 1 เส้นนะครับ ยาว 10 เมตร ตรงนี้ wrap สายให้เรียบร้อยด้วยนะ ต่อไฟตรงนะครับ มี DC coupler อยู่ตรงนี้เส้นหนึ่งต่อไฟตรงปลั๊กไฟอยู่นี่ แล้วก็สาย HDMI 10 เมตร ลากยาว 2 เส้นนะครับ มาที่การ์ด capture ข้างหลังตัวนี้ นี่ HDMI in นี่ HDMI out เอาไว้ที่จอมอนิเตอร์ที่ไว้ดูด้านหน้านะครับ แล้วก็ in ตัวนี้เอาเข้าไป capture เอาไว้ไลฟ์แล้วก็ต่อจอ 2 จอมาที่ตัวนี้คุม จอแรกคุม OBS อีกจอหนึ่งเอาไว้คุมมอนิเตอร์ตอนที่เราไลฟ์แค่นั้นเอง OBS เนี่ยสอนตั้งค่าไปหมดแล้วนะครับ ไปย้อนดูเอาเองนะฮะ ปิดโปรแกรม OBS ปุ๊บเปิดขึ้นมาก็คือหน้าเดิมเหมือนเดิม ไมค์ก็คือเด้งๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนไลฟ์ก็คืออย่าลืมเสียบหูฟังมอนิเตอร์ตลอดด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเสียงมัน crack มันแบตหมดอะไรไปหรือเปล่าตอนไหนนะครับ โดยรวมทั้งระบบก็มีประมาณนี้เนี่ยก็นั่งทำงานกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายตรงนี้เรียกว่าใช้พื้นที่สุดเลยนะครับ กล้องเนี่ยจริงๆก็ถอยหลังไปได้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยจัดเอา แต่ว่าความเจ๋งก็คือ <laughs> วันนี้ที่เขามีไฟดวงที่พี่เขาใช้อยู่แล้วก็คือตอนนี้ไฟล้อมรอบเลยนะครับ 1 2 3 4 4 ดวง 5 ดวง มี 5 ดวงมีไฟเพดานอีก ไฟเพดานต้องเป็นไฟ LED นะครับ ถ้าใครเป็นฟลูออเรสเซนต์ก็คือไปซื้อ LED หลอดละ100 กว่าบาทมาเปลี่ยนเป็นแสงขาวนะ ไม่เอาแสงส้มแสงเหลืองอะไรนะเอาเป็นแสงขาว ถอด starter ออกติด LED เข้าไปแค่นั้นแหละ จบง่ายๆนะครับ โอเคเนี่ยระบบวันนี้ก็มีประมาณนี้ อันนี้ของร้าน
ร้านอีฟมุสลิมครับประตูน้ำครับอยู่ที่ประตูน้ำครับ
โอเคครับ เพจชื่อว่า
เพจชื่อร้านอีฟช็อป
อีฟช็อป
เสื้อผ้าขายส่งประตูน้ำครับ
โอเคครับ
เสื้อผ้ามุสลิมครับ
เสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นมุสลิมด้วย ก็เดี๋ยวไปติดตามเพจของบังดุลได้นะครับ แล้วก็ของพี่อีฟ ก็แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยก็ทักถามไปในเพจใน inbox แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้หมดนะครับ ใครมีเซตอะไรใกล้เคียงนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ลองลอกไปทำดูนะครับ ไปละสวัสดีครับ
ครับ
สินค้าที่ทำมานะคะ งานที่ร้านก็จะเป็น pattern ที่เราทำส่งของตลาดแฟชั่นทั้งมุสลิม แล้วก็ไม่ใช่มุสลิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอลูกค้าที่เข้ามาวันนี้ก่อนที่จะมาชมเรา ให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ให้พี่หน่อย เดี๋ยวเราจะมา ร่วมกิจกรรมเล่นเกมแจกค่ะ วันนี้เรามาใน EP ที่แจกให้รู้จักนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะเป็นกระโปรงนะคะ แล้วก็แต่งระบายชายพีชนะคะ ชายพีชเหมือนอลิซาเบธเลยลูกค้าจ๋าผ้าเป็นผ้า silk Japan นะคะ รอบเอวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ ถึง 40 นิ้วนะคะ ลูกค้าขอเอวไม่เกิน 36 นิ้วสะโพก free size และความยาวของกระโปรงอยู่ที่ 39 นิ้วจ้า อ้าวมาดูอิฟ เดินกันหน่อยถ้าอิฟใส่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นบ้าเห็นบ้าเห็นบ้า
สีขาว
ผิวเนี่ยเดินแล้วก็ผิวเห็นป่ะเห็นจีบป่ะคอควาย 83 เขียวนะคะ รอบอกได้ถึง 42 นิ้ว อีฟรอบอกอยู่ที่ 38 ยังเหลือนะคะ ยังเหลือนะ ลูกค้าเอวอีฟอยู่ที่ 34 ลูกค้าเอวเล็กกว่านี้ใส่ได้เอวใหญ่ใส่ได้นะคะ ไม่เกิน 36 นิ้วสะโพก free size ความยาวชุดอยู่ที่ 55 นิ้วนะคะอีฟสูง 162 เซนลูกค้าสามารถใส่ได้ 170 เซนก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวรูดให้ดู เห็นป่ะ นี่กว้างเลยลูกค้าให้นมได้เนี่ยถกนมขึ้นมาได้เลย ถกหน้าอกขึ้นมาให้ลูกกินได้เลย ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว หลังจากนี้ฉันจะไม่ถกกระโปรงขึ้นมาให้ลูกกินนมอีกแล้ว